สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ ซ่อมคลอส DBX อะไรเนี่ย นี่มาแกะดู เอ่อสองสองสามนะครับ ก็ มันก็ดังแหละ เอามันก็ดังได้ไหมล่ะเนาะ บ่ดังใจ <laughs> เอาเมื่อกี้ยัง กะว่ามันก็ดังแหละ กะว่าจะพูดว่ามันก็ดังแหละเดี๋ยวไปแกะดูวอลลุ่มอะไรเงี้ยนะมันเปิดแล้วมันก็บ่ดังตามพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูภายในครับมาดูความสวยงามนะครับนะตัวนี้มันไม่ดัง บอกเลยเป็นพ่อนี่เปล่าเอามาดูกันครับภายในมันจะเป็นยังไงเรามาแกะดูโกโก้เนี่ยครับ แปลว่าไปแกะดูเท่ๆกันนะครับมันไม่ดังก็อาจจะเป็นพวกวอลลุ่มพวกอะไรพวกนี้มีปัญหาไม่งั้นก็เป็นสวิตช์พวกนี้แหละ แค่นั้นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันหรือว่ามันจะเป็น ไอ ซี พังนะครับไปดูกันเอ้ยแต่ว่ามันดังอยู่นะก่อนหน้านี้ โอ้ดังได้พี่น้อง อ่ะ ไม่ดังนะเนี่ยนะครับภายในก็เป็นแบบนี้นี่เลยนะ โอ้ค่ะเกิดมา ไอ ซี เป็นเบอร์ ที แอล ศูนย์เจ็ดสี่นะเพื่อน เห็นไหมครับ ที แอล ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ โอ้ อยู่ข้างในตัวถังนี้มันจะมีออฟแอมอยู่สี่ตัวนะครับ เห็นไหมอ่ะ ค่าขนาดบาทนี่ นะ โอ้ สิ่งที่ผมจะไปทำผมจะไปล้างทำความสะอาดสวิตช์ สวิตช์ที่เป็นสวิตช์กดๆนั่น แล้วก็มาทำความสะอาดวอลลุ่ม ตัวไหนมันไปไม่ได้ผมก็จะเปลี่ยนวอลลุ่มตัวนี้แน่น ตัวนี้ง่ายหน่อยเห็นไหม ตัวนี้ ตัวนี้มันฝืดนะนี่ดูดิ มีแค่นั้นเองนะ ภาคจ่ายไฟเขาเป็นแบบนี้นะเพื่อน สุดยอด หม้อแปลงเขาเอาตัวนี้มาใส่ไว้นี่เพื่ออะไร เท่ป่ะ ไม่ได้เท่อะไรหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้โชว์ ไอสิ่งที่หวังผลจริงๆคือ หม้อแปลงประเภทนี้มันจะมีแม่เหล็กอำนาจสนามแม่เหล็ก เกิดขึ้น ทีนี้พอมีอำนาจสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นก็เกิดการชักนำอยู่ใกล้ เอ ซี ตัวนี้ เอ ซี ตัวนี้มีอัตราขยายสูงมันก็จะนำพาสัญญาณจากตัวนี้ อำนาจสนามแม่เหล็กเขาแล้วก็เขาก็ขยายก็จะเกิดเป็นสัญญาณรบกวนขึ้น ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้สังกะสีครอบไว้นี่ก็ หวังผลประการฉะนั้นแหละ นะครับป้องกันสัญญาณรบกวนที่มันจะแพร่กระจายออกมาจากหม้อแปลงตัวนี้ นี่มันดักไว้เนี่ย อ่านะครับ ภายในไหมครับ สวยนะ บอร์ดสีเขียว DBX นี่ สองสองสาม เอ็กซ์ แอล อันนี้เมนบอร์ดนะครับ สุดยอดมาก เอาผมก็ไปล้าง volume กันเด้อ ไปดู volume กันนะครับ ล้างก็ล้างได้ ถ้าไม่ล้างก็ไม่ไหวก็เปลี่ยนใหม่เนี่ย โอ้ยแน่นมากนะตอนนี้นะ มันแน่นนะ ตัวนี้ง่าย ตัวนี้มัน โอ้ย นะครับ แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆ volume ก็ดูดีๆด้วยว่าเป็นแบบไหนนะ แบบ B แบบ C แบบ A แล้วก็แบบ A นะครับ กรณี กรณีนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะแทนค่านะครับ ตัวนี้เป็นแบบ A ยี่สิบ เค นะ ถ้าเพื่อนไม่สามารถที่จะดำเนินการไปหาซื้อแบบ A ได้ ถ้าเพื่อนจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบ B ก็ได้นะครับ ดัง ดังดีด้วยละ พูดถึง แต่นะครับ channel ที่หนึ่งกับ channel ที่สอง มันจะดังไม่เหมือนกันนะครับ ตำแหน่ง volume ตำแหน่ง volume มันจะต่างกัน ปรับไปเหมือนกัน ดังไม่เท่ากันนะครับ ก็เนื่องจากว่าแบบ A และแบบ B การปรับเร่ง การเปลี่ยนค่าความต้านทานคนละแบบกัน หากเพื่อนๆไม่สามารถที่จะหาแบบ A ยี่สิบ เค ได้ แล้วเพื่อนๆไปได้แบบ B ยี่สิบ เค มา เพื่อนจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อความการปรับตำแหน่งของ volume เท่ากันนะครับ จะดังเท่ากันนะครับ ปรับแล้วตำแหน่ง volume ดังไม่เท่ากัน ก็อาจจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆปรับ volume นะครับ แบบ A นะครับ ปรับไว้ตรงกลาง ถ้าเป็นแบบ B เอามาใส่แทนปรับไว้ตรงกลางเหมือนกัน ความดังมันจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนค่าความต้านทานระหว่างแบบ A กับแบบ B การเปลี่ยนค่าความต้านทานต่างกัน อย่างเช่นแบบ A เอาแบบ B มาใส่แทน ปรับแบบ B ด้านนี้ขึ้นมาครึ่งหนึ่งดังแรงแล้ว แต่แบบ A ยังไม่ดังอะไรเงี้ยนะครับ มันต้องเร่งขึ้นไปเยอะๆแล้วมันค่อยๆดังบึ้มเลย ค่าความต้านทานมันต่างกันนะครับ ในกรณีที่ว่าแบบ A และแบบ B แต่ดังเหมือนกันล่ะ ดังล่ะ ทางดังนั่น อ่า แต่ว่าความดังมันจะตำแหน่งวอลลุ่มมันจะดังไม่เท่ากันนั่นเอง ตวบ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 
เขานั้นเป็นลูกเศรษฐีเขากินวิสกี้บ่กินเหล้าขาวโอ้ยก็ดีกว่าไอ้
เออก็ดังได้นะครับ เออเนาะ
บ่ต้องมามองผู้สาวหน้าต้องการลงแรงและ
มันก็ได้การนะพูดถึงนะเพื่อนๆ ไอ้เจ้าครอสเนี่ย สามารถแยกทุ้มแหลมออกจากกันได้อะไรเงี้ยนะ
มันคงบ่ต้องมางงผู้สาวหน้าต้องกำลงแรงและตั้งวงขอโทษหลายๆถ้าลำ
ปรับความถี่ได้อะไรได้นะครับ อืม คนเรานี่ก็คิดมาได้นะไอ้อย่างเงี้ยนะ <laughs> เออเว้ย เงือดไหลคนนี่เก่งเลยว่าคนนี่
ตอนนี้จะต้องแพ้ไปยายมันก็แพ้อยู่ดีอยู่คนเดียวก็เหงา
เก่งคักเว้ยเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้โอ้ยคักหลายคักหลาย เอา ก็เรียบร้อยแล้วเป็นที่วอลลุ่มเด้อมันไม่ค่อยดังเป็นบางครั้งนะครับ เอาก็บ่ดังแล้วบัดนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้นวลนางอรดี
<laughs> เอาเสร็จแล้วจัดไปประกอบเข้าแล้วก็ อ่าผมก็เปิดเพลงฟังเพราะๆของผมไปนะเพื่อน คักหลาย ทำงานไปก็พอได้ฟังเพลงนะเพื่อนนะ ไม่เหงานะไม่เหงา อ่า คักหลายอยู่ได้เนี่ย อ่ะว่ากันไป นะครับเจอกันใหม่นั้นเพื่อนคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ DBX สองสองสาม xs ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเป็นที่วอลลุ่มนะครับ อาการก็ดังบ้างไม่ดังบ้างอะไรพวกนี้ก็วอลลุ่ม
โอ้ยก็คนสั่ง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
กินวิสกี้บ่กินเหล้าขาว โอ้ยก็ดีกว่า